คุณผู้ชมครับเรื่องของการขายไฟให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามตะเข็บชายแดนไทยพม่านะฮะตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่มีวิวาทะทางการเมืองที่ดุเด็ดเผ็ดมันอยู่ในขณะนี้นะครับโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งกำกับดูแลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็บอกว่าการที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ขายไฟให้กับประเทศพม่านั้นนะฮะเมื่อขายไปแล้วก็แล้วไปนะครับส่วนพม่าจะไปจ่ายไฟให้ใครก็เป็นเรื่องของประเทศพม่านะครับดังนั้นการที่กระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขายไฟให้ประเทศพม่าจึงไม่มีหน้าที่ที่จะไปตรวจสอบอีกว่าประเทศพม่าจะไปขายไฟให้ใครนะครับเพราะว่าตนเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดพม่านะฮะซึ่งพอพูดอย่างนี้ก็เข้าทางคุณรังสิมันต์โรมสสพรรคประชาชนนะครับซึ่งได้ไปปราศัยหาเสียงการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดระนองนะครับโดยช่วงหนึ่งนะฮะคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่ามีหนูตัวหนึ่งนะเป็นรัฐมนตรีประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับแทนที่จะแก้ไขปัญหาการจ่ายไฟให้กับชนกลุ่มน้อยหรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับโดยที่ผ่านมาสื่อมวลชนก็บอกนะครับว่าประเทศไทยเป็นแบตเตอรี่ให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้สัญญาณโทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยระหว่างตะเข็บแนวชายแดนนะฮะแทนที่หนูตัวนี้จะไปตัดไฟกลับมาพูดเหน็บแนมพรรคประชาชนว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดพม่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการตอบโต้กันไปมาระหว่างฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านนะครับสำหรับการจ่ายกระแสไฟฟ้าและก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับชนกลุ่มน้อยและก็กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่าครับ